That's police car.
Lämna tillbaka den.
Det där.
Ja, men vi ska inte ha den. โอ้ย
That's not bilen.
จะเป็นลูกโป่ง
Where is police bilen, Mama?
เขาก็จับดูเฉยๆหรอกแต่เขาบ่งอแงอยากได้ดอกจ้าเห็นบ่
Mama, where is police SUV, Mommy?
Yeah, I know.
Mama,
จ๋าลูก
where is police SUV?
There, Mama ligger.
Mama,
No, but we don't have that ลูก
Mama, Mama.
Ska köpa handla på Ica. อ๋อ
Where is he? Oh, he's the kitchen.
เด็กน้อยพาแม่มาซื้อของพี่น้อง เต็มรถอยู่
Yeah, Mama, yeah.
คนก็หลาย คนเยอะ คนเยอะ อะไรอะลูก กวน ไหน Äta hemma. Äta hemma. Lägg det tillbaka. Lägg det först tillbaka. <clears throat> Ja, då ramlar man. ก็จะออกจากร้านของ ซื้ออาหารอันนั้นอันนี้โอ้เดี๋ยวผู้นั้นก็วิ่ง เดี๋ยวผู้นี้ก็วิ่งมาร้านอาหาร
Yeah.
โอเคค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วพี่น้อง
Mama, you go.
เนี่ยเด็กน้อยนี่ก็โบสถ์เนาะ โบสถ์วัดเล็กๆเนี่ย
Mama,
ส่วนโบสถ์ใหญ่ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
Mama, Mama.
ตามจริงหนูจะมาทางนู้นบ่ล่ะแต่หนูออกมาด้านหลังเนาะ
Mama.
ได้ยินเสียงหนูบ่ลมพัดแห้งถ้าสิเว้าแห้งๆฝรั่งเขาก็สิเหลียวเบิ่งหน้าอีกพี่น้อง <laughs> อะไรลูก Ska du sitta? Vi ska gå ner där till lekparken. นี่ก็ตึกสูงๆ เห็นบ่ ตึกสูงนั่นคือตึกซื้อเด้อจ้ะเด้อ
No, Mama.
ค่ะ ซื้ออยู่ มองเห็นบ่ล่ะ จากคอนโดแล้วเนาะแล้วก็เข้าไปในร้านช้อปปิ้งเลย ที่จอดรถก็จะมีอยู่กลางนี่ มีเขาก็ตึกสร้างใหม่ สวยแต่ก็แพงอยู่จ้ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก โอ้ย เนาะ ไปแบบนี้ Nej, inte.
มานั่งขึ้นเองเป็นได้ลีน่านี่
Mamma.
ฮะ Vi går ner till skateparken. มันวินกับลีน่าว่าอยากเล่นแถวนี้ว่าซั่น ก็เลย ได้ออกมาแล้ว ก็จะได้พาเด็กน้อย มาเล่นเนาะนี่ก็แดดออกดีดีพี่น้อง ต้องให้เขารีบเล่นเพราะว่า <coughs> ถ้าหิมะมาแม่นบ่ล่ะ มันก็ไปยากมายาก <coughs> มื้อนี้ก็แดดออกให้เขาเล่น <coughs> เมื่อยก็อดทนเอา <coughs> จะได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนำเนาะ ว่าเขาอยู่จั่งใดฝรั่ง แถวนี้ ขอโทษเด้อจ้ะบางคนท่านเพิ่นก็ว่า บางคลิปเสียงบ่ค่อยมี <coughs> หนูก็บ่ได้เป็นคนเว้าเสียงดังแรงปานนั้นแล้วก็ <coughs> หนูก็บ่ได้ใช้ไมค์พร้อมเด้อหนูบ่มีไมค์ ถ้ามัน สิหาซื้อง่ายคือเมืองไทยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือเมืองนอกถ้าสิ หาซื้อมันต้องเข้าตาม ร้านวงร้านเว็บอันใดใช้แล้วหนูก็บ่เคยใช้ไมค์ เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ ขอให้เป็นกำลังใจหนูกับลูกๆเด้อจ้ะเด้อหนูก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่อยู่ทั้งเมืองไทยและทั้งอยู่ต่างประเทศซุคนเด้อจ้ะ หนูก็บ่รู้อันนี้มันก็มีเด็กน้อยเนาะบางซั้นหนูก็สิถ่ายแต่รูปลูกหนู ก็สิถ่ายแต่ลีน่าก่อนบัดนี้ถ้าบ่ซั้นก็จั่งตัดเอาเป็นตอน ตัด เด็กน้อยมันเป็น skate park ใหญ่พี่น้อง เลยถ่ายจั่งซี้เอา เห็นบ่ ถ่ายให้ดูแบบจั่งซี้เอา เพราะว่าเดี๋ยวจะลูกผู้อื่นจะเข้าในนั่น สวัสดีจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ อลีน่าก็อยู่แถวนี้เนี่ย แม่นวินไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งตรงดินทราย หนูถ่ายบ่ได้เด้อหม้องนั้น <laughs> มันมีเด็กคนอื่นอยู่ ต้องให้แม่วินลงมา บรรยากาศดีจ้า หนูไม่เล่นนะลูก ต้องถ่ายไฟทางนี้ เพราะว่าทางนั้นจะมีเด็กน้อยคนอื่น หนูก็จะถ่ายรูปแต่ลูกหนูน่ะเนาะ โอเค เอเวลีนา can you go ต้องช่วยเอเวลีนาก่อน
I told you that.
หนูไม่ขึ้นเหรอลูก อึบเดา โอ้ย
Mama.
มือหนึ่งกระเทือนลูก มื้อนั้นก็นั่นกล้องเนาะถ้ามันมีคนถ่ายให้มันจะง่าย <laughs> แต่หนูก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้พี่น้องดูแหละ อ่ะไปลูกไปโอ้ย เก่งมากลีน่าสู้ ไอ้ล่ะสู้ แม่นวินก็ยังถือกล่องมาท่านได้เนาะแม่นวินกับตัวน้อยอกโซตัวน้อยนำเอา หนูก็เว้าทั้งสวีเดนทั้งไทยบัดนี้มานี่ลูกมา ลีน่า
No, Mama.
ขึ้นมาแล้ว Kom Kom
Sätter på oss
เอเวลีน่า Kom
Nej, jag vill inte. Men mamma vill också vara.
วิโอ้ยโอ้ย ไปขึ้นbåten นำแมนวินแล้วไปขึ้นเรือเลยลูกแล้ว
Good.
เดี๋ยวbåtจ้ะ
Oj.
อ่ะ båt
Mamma,
ฮะ
titta.
โอ้ย โทษได้เรื่องเอเวลีน่า
Titta, mamma.
ยายมามาซิตจังไดเนาะ
I got it, Mama.
You got me. Så är bättre. ไทยด่านนี้ทางนู้นมีเด็กหน่อย Ja อ๋อ
Done.
วันนี้ดอ
Mama,
จ๋า
a carry.
อะแกรี่ นี่น่ากลัวว่าสั่นโอ้ย
Mama,
Ska du sitta där? Upp, upp, upp. ลีน่านั่งไม่ได้ลูก
Sitta.
อ๋อ ลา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  สนุกไหมลูก
Mama,
จ๋า
look.
ไม่ยังอีก
Mama, the white toilet, Mama.
ยอ มาลีน่ากลัว
<laughs>
<laughs> โซจับมือแม่ลูก
Let's see our rider.
โซ ไอ้แว่นตาดูลีน่ามิแต่จะโดดลงพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้ย เดี๋ยววิ่งไปเลนนั่นเดี๋ยววิ่งไปเลนนี่พี่น้อง นี่เป็นรถไฟ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยลีน่า เฮ้ยลีน่าลูก เก่งมากเลยลูก ดุติดละลงเองอะลูกอะ
Oj, vad kan?
เอามันตะหลุดเหรอเดี๋ยวแม่ใส่ให้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจับพี่น้อง
Hej, mamma.
เฮ้ยเอเวลีน่า เฮ้ยแมนวิน พี่กับน้องเขาเล่นกันพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้มีเด็กมาเล่นก่อนก็เลยบ่ถ่าย <coughs> จะถ่ายได้แต่ลูกเจ้าของ มันจะเป็นสนามเด็กเล่นใหญ่ๆอะพี่น้อง ก็จะเอารถเข็นไปนำเพราะว่าเดี๋ยวของจะหายในรถแม่นบ่ล่ะจ๊ะบ่มีใครดูให้ไง แม่นวินก็น้อยอยู่ลีน่าก็น้อยอยู่ เฮ้ยสนุกไหมลูก Vad gör ni?
Get some more, Mama.
Vad sa du?
Get some more.
Aha, get some more
Okay.
sand. จะไปเอาหยังเนาะบัดนี้
Okay. Okay, Bobby.
โอเค
Dada.
อ๋อ เขาจะดินไปใส่นู่น อ๋อ เอาดินใส่นี่แล้วก็ดินใส่นี่ แล้วมันก็จะออกมาจั่งซี้ โอ้บักหลาคือเก่งแท้ <laughs> เก่งเก่ง Duktigt Melvin. Hej Nina. Hej Nina. Titta kamera. Hej. Vill du säga hej till mamma?
Hey, Mama.
Hej Nina.
Sit down.
ไปตลอด วิ่งนำกับบ่ทันพี่น้อง <laughs> โอเค เฮ้ยลูกลีน่า Hej Lina.
Samma sak.
Hej.
Mamma.
จ๋า
Inte här.
Inte här. อะไรอะลูก แม่วินอยู่โน่น ดีเขามีสนามเด็กเล่นให้เล่น
Mamma.
จ้าลูก
Ta båda vantar, mamma.
ไหนจะถอดvantar ถอดออกทำไมอะลูก Lägg det i vagnen นะลูก Lägg det i vagnen. เดี๋ยวหนูบอกให้เขาเอามาไว้อยู่รถ
Okej.
เก่งมากลูก
Mamma,
จ๋า
kom. Titta.
อืม
Titta där.
สนุกไหมลูก เมนวิน Vad ska du? อ๋อ ไปเล่นบ้านบ้านหน่อยละ <laughs> อะไรลูก วิ Hej Melvin. Hej Melvin. Hej. Hej hej. Hej hej แปลว่าสวัสดีนะจ๊ะ Hej อ๋อ Hej ลูก ไปไสแล้วเนาะบัดนี้
Mama.
จ้าเฮ้ย สวัสดีเบิดมื้อ <laughs> สวัสดีค่ะลูก เมลวินไม่ไปลูกไหนไหนไม่ไปคอมทางนู้นเป็นของ สนามเล่นของผู้ใหญ่ แบบเล็กเด็กที่ใหญ่จักหน่อยจั่งซี้นะที่เขา ไต่ได้อิหยังจั่งซี้นะเด็กน้อย แต่แม่นวินยังไต่บ่ทันได้ค่อยได้เท่าใด เดี๋ยวก็ตกลงมาแม่นบ่ล่ะ แล้วอันนี้เป็นของเด็กใหญ่นี่เป็นของเด็กเล็ก ไปทางใดเนาะพี่น้อง
Samma.
อ๋อ
Oj. Mamma,
แมนวิน Var är du? ไปทางพู้นล่ะตินั่น ส่วนมากก็รถเข็นก็บางคนก็เข็นลูกคนเดียวงี้ไง แล้วก็หรือว่าลูกอีกคนหนึ่งโตแล้วจั่งซี้นะ แต่ของหนูยัง เล็กทั้งสองคนไง <coughs> มันก็เลย หนักแหน่ วิ่งจับลูกแหน่ยามลูกวิ่งหนีจั่งซี้นะยามเราซื้อของมันก็สิยากแหน่ยามเราสิจ่ายตัง เก็บของใส่รถเข็นแหน่อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ จ้าลูกไปลงมาลูกไป Hej då
Hej då.
Hej
Hej.
เบิ่งดู จะไปได้บ่ล่ะเนี่ย เนี่ย น้อยๆนี่นะ
Mamma.
จ้า
Där.
อ๋อ be careful
Oh, mamma.
อ๋อ ไปค่อยๆลูก
Kom mamma.
อ๋อมามาคมแม่
Där.
เดี๋ยวแม่ต้องดูลีน่าอกโซ ผู้ใหญ่ก็ย้าน ผู้น้อยก็อยากปีน เอาเข้าไป อ่ะเอาจับมือแม่
Ja.
Du klarar det, duktigt! Du torkar näsan också, Melvin. Va? Vad duktig du är! ผู้น้อยนี่เก่ง เนี่ยนี่เก่งนี่
Oh.
เก่งเพราะว่าทำตามอ้ายไง แต่อ้ายบ่มีไผจะ ทำให้ดู <laughs>
Can you see
แต่น้องนี่จะทำตามอ้าย
like it, Mama?
ส่วนอ้ายก็ต้องทำเอง แล้วก็ทำให้น้องดู อ้ายนั่นเก่ง เอาลูกมา มาถอยกันแน่สั้นก่อนแล้ว มาทิตนะ ไปแล้วนี่จากนู้นละ ฮัลโหล สนุกไหมลูก Är det roligt?
Ja.
Ja สนุกครับ
A fire hole.
สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
ลีน่าสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
อ่ะมาจับอยู่ อ๋อ นายจะตกนะลูกมึงดูพี่น้อง
I tell you.
คุณน่ะ ไม่ได้จับได้ในพี่น้อง นั่งไปเอง Duktigt!
I did it.
You did it! ฉันทำได้ว่าสั่น โอ้ยานมือเด้อ
Mama. One,
One,
two, Mama.
two เก่งมาก โอ้ย เก่งเก่งคุณนะพี่น้องบ่ตกอ่ะ I did it ได้เพราะเพื่อนทำสำเร็จแล้ว I did it ฉันทำได้ ลีน่านี่ โอ้โอ้โอ้ Försiktigt, be careful. Var försiktigt. ระวังนะลูก ค่อยๆไปเลยแล้ว
Oh, nej, Mamma.
จ้า
Where's my car?
มาห่อแดนเริ่มหนาวเลยได้นั่น
Ja.
Fryser du?
Ja.
Ja หนาวบ่เพิ่นบอกว่า ja ว่าสั่นหนาวอยู่
Hey!
เอ้ย
It's a fire pole.
อ๋อฮะโอเค เบิ่งพี่กับน้อง <laughs> เห็นบ่จ้า
Yeehaw. A horse. Hey. What? Oh, my goodness. Mommy.
อิหยัง อิหยังลูก
Mama.
โอ้ยเนาะ Du kommer ramla. Jag går.
Det där är jag.
เอเวลีนะ
Huh?
ขึ้นมาอย่างล่ะเนี่ย
Kom.
คอมอะไรล่ะ
Där.
อ๋อ มันกล้วยค่ะโอ้เอเวลีนะ
Huh?
เอ้ย
What?
มันจะตกห่วย เหนื่อยยังลูก กลับบ้านได้แล้ว เอาเข้าไป เอามันนักๆโลด เด็กน้อยเล่นเขาจะบ่ได้หงุดหงิดเขาออกมาข้างนอกแล้วเขาจะได้ <coughs> เขาเรียกหยัง
Agon!
ผ่อนคลาย กลับไปบ้านเขาก็จะได้นอน นอนง่าย เพราะว่าเล่นทั้งวันก็คือกันกับเราผู้ใหญ่แม่นบ่ล่ะออกไปทำงานข้างนอกหรือว่า ทำอย่างใดอย่างหนึ่งทำเวียกทำงานทำการอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเราทำงานเบิดมื้อเราก็เมื่อยจั่งซี้
Mama!
จ๋าลูก
Titta!
เอ้า อีหล่าเข้าไปเฮ็ดหยังล่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหนูอุ้มลูกก่อนเด้อจ้า
Whoa! Titta där. What the fuck?
<laughs>
What the fuck? Titta där.
อืม
What the fuck?
อืม
Titta där. What the fuck? Där. Oj! Oj!
Ska titta hit då?
Oj!
Look at me. Look at me. Hello.
Hello! Hello! Titta där! Oj! Och samma sam!
Mm. Är det roligt hörni?
Ja.
Ja, vad bra. ม่วนว่าซั่นสนุก
Så.
<laughs> สนุก เด็กๆสนุกค่ะ
Så.
แม่พามาเล่น โอ้ นอนสำบาย นอนเลยลูก <laughs> เอเอ เอเอ เอเอ
Oj! <laughs> Samma sam!
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว หนาวแล้วหนาวแล้วละเนาะ <laughs> เอเอ
Oj!
เว เว เอเอ โอเค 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 เวียนหัวแล้วเวียนหัวแล้ว เอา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  <laughs> Ska vi gå ner?
Me too.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ